สวัสดีค่ะ วันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ ก็จะมารีวิวไข่เซอร์ไพรส์ดิสนีย์นะคะ แล้ววันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ ก็มีน้องเพิ่มอีก2คนนะคะ มาจากช่อง
มาดูแฮปปี้ค่ะ
มาดูแฮปปี้
ชื่อน้อง
เฟิร์นค่ะ
กับน้อง
โฟครับ
แล้ววันนี้น้องเฟิร์นกับน้องโฟนนะคะ ก็จะมาแกะไข่เซอร์ไพรส์กับฟิล์มฟิวด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ก็จะมีคนละฟองค่ะ
เลือกแล้วค่ะ เลือกแล้ว
พี่ขึ้นมาช้าพี่ไม่ได้เลือก
ของพี่ฟิล์มเป็นของพิเศษ คนอื่นเขาเลือกมาแล้ว ของพี่ฟิล์มอาจจะเป็นของพิเศษ
แล้วใครจะได้แกะก่อน เดี๋ยวเราจะมาโอนอยออกนะคะ ว่าใครจะได้แกะก่อนค่ะ
1 2 3โอน้อ
หัวน้อยออก
ยออก โอน้อยออก
น้อยออก
ฮิเบิร์น
ออกก่อนแล้วเรามาโอนอยกัน3 คน
โอน้อยออกโอน้อยออก เย้ชุบ
คนที่หนึ่งนะคะ
1 2 3 4 พี่ก็สีเขียว
สี่ใครอย่าเพิ่งแกะ หนูก็สีเขียว
ตอนนี้นะคะก็แกะเหลือแต่ตัวช็อกโกแลตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกไข่กันค่ะ ปอกไข่เดี๋ยว
แต่หนูต้องรอนะคะ หนูต้องปอกเหมือนไข่จริงๆ ปอกปอก
ส่วนตัวแคปซูลด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเรียงตามลำดับค่ะ
5 4 3 2ปอกปอกโอเคเอาปอกปอกโอเค
พี่ว่ามันบุบแล้วแหละ
มันปอกปอกอ่ะปอกปอกเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วเราก็มาลุ้นกับเฟิร์นนะคะว่าเฟิร์นจะได้ตัวไหน
ค่ะลุ้นไปตามๆกันนะคะ ดูฟิล์ม
แอบดูแอบดู
ยังไม่เอา
โอ้ย ได้ไหม
บีบเลยบีบเลย
แล้วก็ <gasps> หัวหลุด <laughs> หัวฟิวนี่มันเจ้าหญิง
ครับ เอลซ่า
เอลซ่าอะไรเจ้าหญิงนิทรา
อ้าวก็ผมเขาเหมือนเอลซ่าดิ
ก็นึกว่าเกี่ยวกับเรื่อง
นี่เดี๋ยวพี่ขอดูแคตตาล็อกก่อน
อุ้ยพี่เขาประกอบแล้วหัวหลุด
พี่ตกใจตอนที่หน้าเขาหลุดออกมานี่ไงเห็นไหมเป็นเจ้าหญิงนิทรานะคะ
เรียบร้อย
ใส่ยังไง
หนูก็นึกว่าเขาต้องใส่ชุดสีชมพูไม่ใช่เหรอ
อ้าวเขามี2ชุดไม่ใช่เหรอ ไม่เคยดูเหรอ
แต่เน้นๆเขาต้องเป็นสีชมพูไม่ใช่เหรอ
ก็เขาอยากใส่สีนะทำไม
บางคนอาจจะชอบสีฟ้า
ในแคตตาล็อกนะคะก็มีซูมๆด้วยแล้วก็ปนกับพวกตัวดิสนีย์ด้วยนะคะ
เฟิร์นก็ได้เป็นเจ้าหญิงนิทรานะคะ
ค่ะ
น่ารักมาก น้องฟิวชอบ
นอนอยู่ในหมอนอยากหลับ
แล้วก็เดี๋ยวให้เฟิร์นโชว์ตัวแคตตาล็อกด้านในนะคะ
ค่ะ
มีทั้งซูมๆดิสนีย์นะคะ เยอะแยะมาก แล้วฟิล์มก็อยากได้ทุกๆตัว
เซอร์ไพรส์อยากได้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มันดูลุ้นไป พี่อยากได้ทิงเกอร์เบล
อยากได้เซอร์ไพรส์
ต่อไปใครแกะ
หนู
เดี๋ยวต่อไปให้น้องฟิวแกะนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกับน้องฟิวกัน
มือลื่น แกะไม่ออก
แกะสิ แกะเอาลุ้นอ่ะลุ้น
แกะไม่ออก แม่จ๋าช่วยลูกด้วย
แกะยากอีกแล้ว
เรียกแม่เลยได้ไหมเธอ
ไม่ได้ ให้พี่เฟิร์นแกะให้
เฟิร์นแกะให้
แกะไม่ได้
โห ดูเหมือนมือไม่มันเลย
มือมัน
ไม่ต่างกัน
โอ้โห
โอลาฟเหมือนที่หนูปรารถนาไว้
ใช้คำศัพท์ที่แบบปรารถนาไว้นะคะโอลาฟ
โอลาฟค่ะโอลาฟ
โอ้อยากได้เหมือนกัน
แล้วตอนนี้ก็ได้โอลาฟมาแล้วนะคะอีกหนึ่งตัว
ทำไมโอลาฟตัวมัน
หน้าโอลาฟเป็นร้องไห้
น้องฟิวตั้งใส่ฐานไว้
หน้าโอลาฟเขามีสองแบบนะแบบหน้ายิ้มกับแบบไม่ยิ้ม ว้าว น่ารักจังเลย
น่ารักจังเลย
ของน้องฟิวนะคะได้สุ่มๆโอลาฟค่ะเป็นหน้าแบบร้องไห้นะ
ร้องไห้หรือเขาหนาวหรือเขาสั่นหรืออะไร
ร้องไห้หรือเปล่า เราคิดว่าร้องไห้นะ
กลัว
ต่อไปนะคะฟิล์มก็เป็นคนที่3นะคะที่จะได้แกะค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกับฟิล์มกันเลยนะคะ
ขอให้เป็นทิงเกอร์เบล อุ๊ย
ซูม
ในแมวของอลิส
ใช่เลยน้องฟิวพี่รู้ก็ฟิวชอบ
ใช่
โอลาฟ
ตั้งฐานก่อนได้ซูม
โอลาฟ
ได้
ไม่ใช่โอลาฟนี่เป็นแมวของๆอลิส
ไม่เถียงกันค่ะเด็ก ฟิล์มนะคะได้เป็นน้องแมวนะคะอยู่ในเรื่องอลิสค่ะ ในเมืองมหัศจรรย์
ว้าว
ในดินแดนมหัศจรรย์สิ
ใช่
นี่นะคะเป็นแมวสีชมพูออกม่วงๆนะคะ
เขาจะล่องหนได้นะ
ใช่ค่ะ
ล่องหนสิพี่ฟิล์มล่องหน หายค่ะหาย
ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้นะคะก็เหลือคนสุดท้ายค่ะคือน้องโฟงนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกับน้องโฟงกันเลยค่ะว่าจะได้เป็นตัวไหน
5 4 3 2แกะแดนแดนแดน
แดน
แดนแดนแดน
โอ้ย ตัวอะไร
มิกกี้เมาส์พี่ฟิล์มดูสิของเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเซอร์ไพรส์ไหม
ตัวไหนโชว์
มิกกี้เมาส์
มินนี่เมาส์
มิกกี้แป๊บ
เซอร์ไพรส์
ไหนไหนขอดูแป๊บ
เซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
พี่โฟกได้เซอร์ไพรส์
โฟกได้เป็นมิกกี้เมาส์ครับ
เป็นตัวเซอร์ไพรส์นะคะของน้องโฟก เซอร์ไพรส์มากแล้วฟิล์มก็อยากได้ตัวเซอร์ไพรส์
มีเอลซ่าไหมอ่ะ
มิกกี้เมาส์
วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวแล้วก็น้องเฟิร์นแล้วก็น้องโฟกนะคะได้มาแกะไข่เซอร์ไพรส์ดิสนีย์กันนะคะก็สนุกมากๆเลยค่ะ
เพื่อนๆนะคะก็สามารถเข้ามาดูคลิปเฟิร์นกับโฟกตรงนี้ได้เลยค่ะ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้ตรงนี้
คลิปนี้นะคะก็สนุกมากเลยค่ะที่มีน้องเฟิร์นนะคะแล้วก็น้องโฟกมาแกะไข่เซอร์ไพรส์ด้วยนะคะก็สนุกมากเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย